สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ จังหวัดนครนายกครับทุกคน ตอนนี้ผมเพิ่งเดินมาจากที่จอดรถนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ สันเขื่อนแล้วนะฮะทุกคน นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคนครับ โอ้อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวเหมือนผมมากเลยนะครับ นี่ฮะ ใหญ่มากเป็นเขื่อนที่ใหญ่จริงๆนะฮะ บรรยากาศมีเรือบริการด้วยนะทุกคน ดูให้ดู โอ้โห นี่เป็นเรือ พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันนะครับ นี่คือบรรยากาศ นะ เยอะจริงๆนะครับ เนี่ยน้ำตรงนี้น่าจะน้อยนะเพราะว่านี่ เดี๋ยวพาเดินไปดูบรรยากาศแล้วกัน นะครับ เราไปดูสันเขื่อนกันครับทุกคน นี่ฮะโอ้โห นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปมานั่งชิวๆนะครับ เนี่ยบรรยากาศฮะ ยิ่งมาอยู่ใกล้ๆยิ่งดู <laughs> ยิ่งใหญ่มากเลยนะทุกคน เขื่อนที่ใหญ่จริงๆครับ เราเดินมามุมนี้ก็เจอนะศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ ก็อยู่ข้างบนเลยนะฮะทุกคน นะ ก่อนที่เราจะเดิน ไป ชิวๆนะบนสันเขื่อนตรงนี้นะครับ บอกก่อนเลยว่าวิวสวยจริงๆครับบนสันเขื่อนตรงนี้นะ เมื่อวานนี้ผมมา อยู่ด้านหน้าเขื่อนนะฮะ ทีนี้ดูอยู่บนสันเขื่อนแล้วนะครับ ให้ดูทุกคน โอ้ใหญ่มากครับ วิวสวยมากเลยฮะ เนี่ยทุกคน แล้วก็มุมนี้ด้วย นี่ฮะทุกคน โอ้โห บรรยากาศ ดีจริงๆครับ ใครเดินไปนู่นนี่ไกลจริงๆนะครับเนี่ย โคตรไกล ให้ดู นะถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็น มุมต่างๆนะครับวิวสวยๆที่ หน้าเขื่อนตรงนี้นะครับ นะก็ตอนเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตรงนี้เพราะว่าไม่ร้อนเกินไปนะครับ นี่ครับ เนี่ยบนสันเขื่อนนะฮะ ใครจะมานั่งใครจะมาเล่นอะไรก็ได้นะฮะ มีรถ ราง พานักท่องเที่ยวเที่ยวด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ ดี นี่คือบรรยากาศนะครับในเขื่อนนะฮะ เดี๋ยวน่าจะเช่านะครับ ใครที่เคยเช่าก็ไป เที่ยวอยู่มุมนู้นเลย นะไกลมากเพราะไกลนะฮะเราเดินไปนะไกลจริงๆนะครับ เนี่ยบรรยากาศเขื่อนนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะทุกคนที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับทุกคน